สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟอร์ดช้างนุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาพระประแดงนะคะ วันนี้นุ้ยจะพามาดูอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีของฟอร์ดอีกเหมือนกันนะคะ เป็นกระบะแคปยกสูง รุ่น XL Plus นะคะ รุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ 692,000 บาทนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะ ก่อนจะไปดูรถนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องของนุ้ยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะคะ ส่วนช่องทางการติดต่อ เดี๋ยวนุ้ยจะทิ้งเบอร์ แล้วก็ ID Line ไว้ให้ในคลิปนะคะ แต่งแบบไหนไปดูกันเลยค่ะ
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
What the hell is going on down there? What the hell is going on down there?
Bass in your face.
What the hell is going on down there?